เอาได้เหรอไอ้มาร์คเอาฉากออกแล้ว
<laughs>
ไอ้มาร์คฉากมันกำลังสวยๆโอ้อะไรวะเนี่ย
หนูไม่ไหวละ
ไปไหน
ใครไม่ขยันเปิดเรดิโอในรถวะเนี่ย
ไปล่ากวางไปพี่ฟองไปให้ไปดูไปดูร้าน
ไม่ มันยังวางไม่ได้อะมาร์ค
ไปดูร้านขายเนื้อด้วยนะพี่ฟอง
อา อันนี้คืออะไรพี่จูน
เอาทางลาดไง
กำแพงเหรอ?
เออ อันนี้คือกำแพงเตี้ย
กำแพงเตี้ยได้
ก็จะเอามาค้ำไอ้ทางลาดเนี้ย แต่มันวางไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ย ลูกหมูเริ่มโตแล
อ๋อ พี่จูนจะทำรถไปจอดชั้นสองจริงๆเหรอ?
้ว
<laughs>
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 โอ้ ผมก็ว่าทำไมมันมีกำแพงวะ
ได้พี่จูลี่พี่จูลี่กล้าทำก็กล้ากล้าเอา
<laughs>
ได้พี่จูลี่ชั้นสองจริงๆเหรอ
อ้าว ตอนนี้มันวางไม่ได้แล้ว <chuckles> เอาไว้อย่างงี้แล้วกัน
เอาไว้อย่างงี้ก่อนเอาไว้อย่างงี้ พี่จอดชั้นสอง
ก็ว่าทำไมมันมีกำแพงเล็กกำแพงน้อยด้วยวะ
<laughs> เออว่ะน่าสนใจนะพี่จูลี่นะมันยังไม่มีใครทำนะมันเป็นคอนเทนต์นะพี่จูลี่
<laughs>
ไม่มีใครทำจริงๆก็รถไปจอดชั้นสองเนี่ย
คือ
เออ
เราจอดชั้นแรกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันเป็นคอนเทนต์น้องๆบอกมันเป็นคอนเทนต์มันไม่เหมือนใคร
เราต้องไม่เหมือนใครสิ
เฮ้ยหมูเริ่ม มันโตขึ้นบังปะเนี่ยมันโตขึ้นไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้มันโตไหม
โตขึ้นโตขึ้น
โตขึ้นเหรอ
ลูกไก่เราสามตัวแล้ว
ว้าวว้าวแต่เนื้อเราเนี่ยมาพี่ฟอร์มไปดูเนื้อมา ไปล่าสัตว์กับพี่ไปจะได้ไม่ง่วงไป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 
ไป
ให้พี่จุลีกับไอ้มาร์คไอ้นี่ไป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  ว่าไม่น่าได้ง่วงแล้วล่ะระทึกแน่นอน พี่ฟองแอบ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 เอาเนื้อไปขายไปซื้อพ่วงรถไหม ซื้อพ่วงรถไหม
ไม่เห็นความจำเป็นเลย
พ่วงรถมันดีนะเว้ยมันดีนะ
มันทำหนูบักเสมอไป
<laughs> ให้มาร์คกับพี่จูนเป็นสถาปนิกไป ไปร้านเบอร์เกอร์ก่อนจะไปทำไมทางนี้
ก็ว่าแล้วมันก็ไปทางนี้เนี่ยหนูปักหมุดแล้ว
ทางซ้ายโอ้ยรอทางนี้ก็ไม่ไป
หนูปักหมุดแล้ว
โอ้ยจะอ้วก
โอเค รอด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 
ถอยถอยถอย
ชอบนึกว่ามันมีบันไดทางลงตรงนี้ตลอดเลย
<chuckles>
ปอดปอดปอดถอยถอยออกจากนี้ไม่ใช่ว่าถอยยาว
มันมัน มันสร้างเป็นลงตรงนี้ได้ไหมพี่จูน
ก็พี่บอกถอย
เนี่ยเนี่ย ลงทางเนี้ย ลงทางเนี้ย มันสร้างได้ไหม
อ่า
มา
หรือว่าถ้ามันไม่มีพื้นมันสร้างบันไดไม่ได้
ไม่แน่ใจ
พี่วิ่งเอาละ
ลองเปล่าล่ะ?
ก็กลัวมันจะหายหมดเลยอะสิ
เออ
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย ไม่วิ
เฮ้ยบีบี
วิ วิวิวิ
แต่หนึ่ง
วิหนึ่งจุดสี่แน่หนึ่งจุดสี่วิ ปล่อยปล่อย
ขายเนื้อ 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 หนึ่งจุดสี่นะไม่ใช่หนึ่งจุดห้านะเอาเลยเนาะ
เออไปเลย
อะไรอะไรอะไรเราเราเลยเลยเราต้องเอาไปต่อทุนเอาไปต่อทุนนิดหน่อยเราก็เอา หมกไว้นานละเดี๋ยวเนื้อมันเน่าเราไปซื้อไอ้นี่ไหมโอ้เหลือตังหกบาท
<laughs>
เราควรขายแล้วล่ะ
<laughs>
เหลือตังหกบาท เอาไปซื้ออาหารหมูก็ไม่ได้อะตอนนี้ ไอ้ตายเออซาร่า
เราจนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
จนสุดๆไปเลยโอเค
ไอ้ไอ้ไอ้ ชิบหายแล้ว
ฮะ
ชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไร
มาร์คพังบ้าน
ลากไม่ได้ ลากไม่ได้
อา หมูหลุด
เอาไอ้มาร์ค
มันลากหมูไม่ได้
ไอ้มาร์ค
ชนมันเข้าไปพี่ชนมันเข้าไป
เอา ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คทำหมูหลุดคอก มันจับไม่ได้เหรอ
ไม่ได
แล้วมัน้จะไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ไม่หยุดเลย
ไอ้มาร์ค
<laughs>
เอารถชนเอารถชนได้ไหม
ตอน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 หนูตอนหนู
มันเลี้ยวด้วยอะ มันเลี้ยวด้วยอะ
ต้อนต้อนมันได้ไหมต้อนมันได้ไหม ต้อนมันได้ไหม
มันจะไปไหนเนี่ย
มันไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยไปแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วกดหยิบไม่ได้กดจับไม่ได้มันเล็กเกินหมูมันเล็กเกิน
ทำไมมันไม่มีให้หยิบอ่ะ
หมูมันเด็กไป ไล่มัน ไล่มัน
เดินด้วยฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเดิน มันเดินรอบมันเดินวน มันเดินวนมันเดินวน
เดินวนรอรอ
มีประตูทางนี้ทางนี้ไม่มีประตู
เปิดประตู เปิดประตู
เอาเปิดประตู
ทางนี้ไม่มีประตู
เปิดประตูเล้าไก่ไปก่อน เปิดประตูเล้าไก่ไปก่อน แล้ว
ประตูเล้าไก่มันเข้าให้มันไปอยู่ในเล้าไก่
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเออ
เออเอออย่างน้อยอย่างน้อยมันก็ไม่อดตายอย่างน้อยมันก็ไม่อดตายให้มันอยู่ในเล้าไก่ไปก่อน
เดี๋ยวนะแล้วแล้วหมูมันมันกินนมแม่ไม่ใช่เหรอ
เออหมูมันกินนมแม่ไม่ใช่ไรมาร์ค
เดี๋ยว ๆ นะ เดี๋ยว ๆ นะ เดี๋ยวทำประตูทะลุตรงนี้นะ
เดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวให้มันออกมา
ไหนมันออกมาให้มันออกมาให้มันออกมา ไก่จะจิกมันตายไหมน่ะ
เอาแม่มันไปไกล ๆ สิ จะทำประตูตรงนี้ <chuckles>
แม่มาตามลูก <laughs> ไอ้มาร์คอย่าแม่มันออก ให้ตายเหอะ
เฮ้ยแต่มันมันหิวน้ำอ่ะมันไม่กินน้ำเหรอ
มันกินนมแม่มันกินนมแม่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ แม่พี่จูลี่มันกำลังเดินมาไม่ต้องสร้างประตูหรอกเดี๋ยวรอรอมันเดินมาพี่จูลี่ พี่จูลี่ไม่ต้องสร้างที่กั้น
นี่ไง
พังออกก่อนพังออกก่อน
แต่ก็พังไปแล้ว
พังออกก่อนพังพังตัวนี้ออกก่อนให้มันเดินเข้าไปก่อนอ่าเผื่อมัน
พังแล้วๆมันเดินได้ไม่ใช่เหรอ?
ไม่ไม่เผื่อมันบั๊กเผื่อเผื่อมันไม่เดินเดินไม่ได้เผื่อมันเป็นไอ้นี่กั้นไง
มาร์คพัง มาร์คพัง
เออสร้างนี่นี่กั้นไว้กั้นไว้เร็ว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 ผมไปเอาไม้มาผมไปเอาไม้มา
ไม้หมดไม้หมด
ไม้หมดอีกโอ้ยปะโถ
<laughs>
<chuckles>
ชีวิต ตัดไม้ไง
มันยังไม่ออก มันยังไม่ออก
โอเครอไว้รอไว้
แต่แม่มันเนี่ยแหละจะออก <chuckles> เฮ้ยตัวเล็กนี่มันจะออก
แม่มันยัง แม่มันยังพอนี่ได้ไง พี่จูลี่มาเอาไหมพี่จูลี่มาเอาไหมมันใช้ไม้กี่อัน
<chuckles> มันออกมาแล้ว
ตัดไม้ไว้ตัดไม้ไว้ผมตัดไม้ไว้ให้
เออ มันออกมา สอง ตัวแล้ว
เออปล่อยมันเดินไปซะ
<chuckles>
เดี๋ยวตอนกลางคืนมันก็กลับไปกินนมแม่
มันมันเออมันหิวมันก็กลับไปเองอะ
เออมันจะกลับไปกินนมแม่มันหรอก
เดี๋ยวเราค่อยทำตอนกลางคืน
เออแต่ไก่จะจิกมันตายหรือเปล่า
ไก่ไม่จีก
เฮ้ย ดูดูดู ดูไก่มันเดินมาหาหมู <chuckles> เออ ไม่จิกหรอก
ไข่เนื้อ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  เออ ครบแล้วล่ะ โอเค
กระเป๋าเต็มแล้วอะ
เอารถกระบะมาเอารถกระบะมา ต้องไปซื้อไอ้นี่ปะเนี่ย ขายสองรอบก็ได้มั้ง ขายสองรอบขายสองรอบโอ้โหดิฟดูดิฟดูดิฟ วันนี้แหละ วันนี้แหละ วันที่เราจะเป็นไทย เราจะต้องรวยและยิ่งใหญ่ ใครมันวางเนื้อตรงนี้วะเนี่ย
หนูเห็นไอ้มาร์ควางเมื่อกี้
ฮะ
สินในการวางเนื้อ
โอ้ยไอ้มาร์คเอาเนื้อใหญ่ออกมาก่อนสิเว้ย
<laughs> มันต้องวางประกบกันเออวางประกบกันแบบนี้ อะไรวะเนี่ย กูไม่ไหวแล้วกูกลับกันนั้นไปขายคน วางกันเองเลยนะวางกันเองเลยนะ เออ เนื้อใหญ่เอาไว้ด้านบนได้ไหม
เออหนูกำลังจะเอาเนื้อใหญ่ไปไว้ด้านบน
เออปั๊บ โอเค เร็วๆเดี๋ยวมันหมดเวลาเดี๋ยวมันหมดเวลาเที่ยงแล้วเนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ยเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
ให้มาร์คเอาไปขายก่อนมันเล็ก
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไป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  วางไว้ตรงกระบะไม่ได้หรอได้แล้วมั้งพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกลับมา ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวกลับ
โอ
ไปอย่างงั้นเลย
มานะ
้
ได้เท่าไหร่มาร์ค
อะไร
โอ
อุ๊ย
้
อู้พันหนึ่งเออ
อุ๊ย เป็นพัน
อู้ซื้อหมูมาเลี้ยงซื้อหมูมาเลี้ยง ไอ้มันเป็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 น
ซื้อที่นอนมา
เป็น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  เกิดอุบัติเหตุ ไอ้มาร์ค ขับรถไปดูเลยเรา
ผมก็ชิดขวาอยู่เนี่ย
ยังไม่ชนกูขึ้นอีก ชนกัน รีบขายไม่ได้ดูหน้า แบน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  โอเค ครับ อ่า ร้านเบอร์เกอร์มันอยู่ตรงไหนวะ นี่นะ
ข้างๆร้านรถ
ข้างร้านรถ จอด แหม เอ้าทำไมพี่ขายได้แค่สามร้อยกว่าบาทอ่ะ
พี่ไม่กี่ชิ้นไง
สิบเจ็ดชิ้นเนี่ยนะ
มากี่ชิ้นเมื่อกี้
ทำไมมันรู้สึก
โอ้โห
มันรู้สึกว่ามันได้น้อยจังวะ
ประมาณ เกือบเกือบหกสิบเจ็ดสิบชิ้นเลยมั้งเมื่อกี้
ขายร้านป้าไม่ได้เยอะกว่าเหรอ อ่า
ไอ้ทิ้งลงพื้น
แล้วต่อ ไป
มายืนเบียด ๆ กัน เล็งไม่ถูกแล้ว
หรือว่ามันแค่หนึ่งจุดสี่ครั้งก่อนมันหนึ่งจุดห้ามันแพงกว่า
ไม่เป็นไรเราไปตั้งตัวเราไปซื้อเครื่อง ซื้อหมูแล้วก็เครื่องทำอาหารมา ทำดองทำดองทำดองไว้
เอาที่นอนมา สอง อัน
ที่นอนยังจะซื้ออีกเหรอพี่จุลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวชนเด็กเดี๋ยวชนเด็ก
ไอ้ ลบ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  หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
อ่า
ดูดิเราจะรวยได้นานไหม
แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเครื่องทำอาหารมาครับกับหมูก็หมดแล้ว ซื้อวัวเราต้องซื้อวัวด้วย
ต้องรีบต้องต้องซื้อเครื่องทำอาหารมากแล้วนะเพราะว่าหมูตัวตัวใหญ่เดี๋ยวสักพักก็ตายละหมูตัวผู้อะ
ซื้อวัวด้วยซื้อวัวด้วยวัวตัวหนึ่งก็หมดแล้วเนี่ยเก้าร้อยอ่ะเก้าร้อยหรือแปดร้อยวัวเนี่ย
โอ้เรามีสองพันเลยเหรอ
โอ
อู้ ไปซื้อวัวไปซื้อวัวกันไปซื้อวัวกัน
ซื้อวัวซื้อหมูซื้อวัวซื้อหมู
แล้วเอาออกยังไงอะ
เอามาทำชีสเอามาทำชีส
จะเอาวัวกลับมายังไง
เอาใส่รถไม่ใช่เหรอมาร์คบอกว่ารถคันนี้มันมันขนวัวได้ไง
ใส่ได้ใช่ไหม?
ใช่มันมันมันขึ้นรูปวัวน่าจะขดได้อยู่แหละ
โอเค
อ่า ซื้อวัวซื้อ แล้วทำไมต้องยืนกันอย่างนี้ด้วย
<laughs>
โอ้ยรถมันเป๋
<laughs>
จริงๆก็อยากเอาไปซื้อรถใหม่นะแต่ว่าถ้าเกิดไปซื้อรถก็หมดดากอีกอะ
เอาวัวก่อนเอาวัวก่อน
เอาวัวก่อนเอามาทำทุนเอามาทำทุน ร้านป้าอยู่ไหนวะเนี่ย มาดูร้านป้าก่อนมาร์คพี่ขอขับคันนั้นได้ไหม ไอ้มาร์คมันเลือกถูกคันว่ะ
<laughs>
มันเลือกถูกคันมาก ไป งั้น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 พี่ฟองยังไงเป็นเป็นหัวหน้าหัวหน้าศึกเหรอศึกนี้เราต้องได้ชัย
หนูอะ คือ คือหนูอะ
คันขาวมันแรงกว่าเหรอเนี่ย
คือหนูอะนะ คือหนูอะ ยืนอยู่บนนี้ก่อน
แล้วพี่ก็ขับมา
เออใช่
วัววัวสีไหนพี่ฟองสีไหน
สีขาวสีขาว
น้องนวล
เฮ้ยมันต้องมีที่รีดนมด้วยนี่
ใช่น้องนวลเหรออ๋อน้องนวลตัวหนึ่ง
น้องนวล
แล้วก็เอ่อถังใส่นมหนึ่ง
แล้วก็กระติกนม
แล้วก็ถังรีดนม bucket อันไหนมัน bucket
อันไหน อันไหนรีดนมอะ?
bucket ถังอันไหนวะเนี่ยมัน steel bucket ทั้งสองอันเนี่ย น่าจะได้ทั้งสองอันละมั้ง
ราคาเท่ากันเน่
โอเค อุปกรณ์ทำอาหารล่ะซื้อเลยไหมตังค์ไม่พอ
อ่ะอุปกรณ์ทำมืออะ
เดี๋ยวนะ แล้ว milk can นะพี่
milk can คือที่เก็บนม
Milk can ถังเก็บนม
อ่าถังเก็บนม ส่วนอ่า
แล้ว แล้ว bucket
คู่น่ะ คู่เอาไว้ bucket น่ะเอาไว้แบบโต่งนมอ่ะแล้วก็เราก็รีดนม
เราเรายังไม่มีบ้านที่จะต้มไอ้นี่เลยพี่เตาแก๊สอ่ะ
อ่างั้นเราซื้ออ่าถังนมสักสองถังเนาะเอาไว้ดองนมไว้
อ่า
อ่ะสองถังดองนมกระติกน้ำเอาอีกไหมหมูเอาอีกไหมหมูอ่ะ
เอาหมูมาสักตัว
ตัวเมียไหม
ได้
หมูตัวเมียตัวตัวเมียตัวไหนวะตัวนมต้นๆใช่ไหม
มันเขียนอยู่นั่นผีเมลอ่ะ
ผี female
<laughs>
ผีเมลอะไรวะ
บอกว่าผีเมล
โอเค
sausage อะ sausage
sausage คืออะไรอ่ะ
Manual Sausage
ไส้กรอก ใช่
เอาเลยไหม
มันต้องต้มอ่ะใช่ไหม
คือ คือไอ้พวกเนี้ย
แล้วเราก็ต้องซื้อกระทะก่อนเหรอ?
ใช่เอ้ยแต่เราก็
นี่กระทะหกสิบบาทเอง
เราไม่ต้องต้มก็ได้นะไส้กรอกอ่ะ
แต่เราไม่มี แต่
ไส้กรอกแห้งไงพี่ฟอง
อ่า
เราทำไส้กรอกแห้งได้
แต่ อ่าแต่เราไม่มีเตาแก๊ส
ใช่อันไหน
ไส้กรอกแห้งตากอ่ะแบบตาก
ตอันไหนคือเตาแก๊สอะ
เรายังไม่มีที่ตาก
เออเรายังไม่มีที่ตากเราทำที่ตากด้วยเอ้ย sausage ไปซื้อร้านนู่นก็ได้มั้งไปดูไอ้นี่ด้วย ที่ตากด้วย ไปดูเอ้ยไม่ใช่ไปดูอ่า ไปดูอ่าร้านร้านฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ดีกว่าไปดูฮาร์ดแวร์ดีกว่า ฮาร์ดแวร์เยอะกว่า ซื้อแล้วนะดูเงินก่อนว่าเหลือกี่บาทนะ <laughs>
อุ๊ย ลบไปอย่างเยอะ
เอาวัวขึ้นเอาวัวขึ้น
ตัว
น่าจะเอาวัวขึ้นได้ตัวหนึ่งเปล่า
ปิดฝา เออ
โอ
เอาหมูขึ้น้ เอาหมูขึ้นอีกได้ไหม
<laughs>
โคตรใหญ่เลย เอา หรือว่าเอาเอาเอา
เนี่ย ได้ตัวเดียวเหรอ?
เฮ้ยได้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 หมูกับวัวได้
เฮ้ยได้ได้ได้
แล้วถังนี่ล่ะ
ถังไว้นี่ก็ได้มั้ง อ่า
อันนี้ซ้อนกันได้ไหม ซ้อนกันได้ซ้อนกันได้
ได้ ๆ
แล้วไหน เอออันนี้ไว้ข้างบนได้
ไปเจอกันฮาร์ดแวร์เจอกันฮาร์ดแวร์เนี่ยทำไมไม่ซื้อไอ้ใครซื้อกระสุนปืนมาแล้วไม่เก็บเอานะ เจอกันฮาร์ดแวร์แล้วทำไมไม่มีใครไปขึ้นกับไอ้มาร์กเลย
เออ
มันไปแล้วไง ขึ้นไม่ทันมัน
เจอกันฮาร์ดแวร์นะฮาร์ดแวร์ hardware store
ขับดี ๆ เดี๋ยววัวตกใจ
แหมไปทางไหนวะ วนนี่แหละวนนี่แหละ วนวนไป เราจะเอากลับยังไงวะถ้าเราไปฮาร์ดแวร์
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยมีมี
ไว้บนหลังคา
มีหัวรถผมอยู่มีหัวรถผมอยู่ ฮาร์ดแวร์ไปทางไหนวะเราจะขับรถวนร้านป้าทำไมวะเนี่ย ไม่ทางนี้
จะไปซื้ออะไรที่ฮาร์ดแวร์เหรอ
ไปซื้อเครื่องบดไงพวกเตากงเตาแก๊สอ่ะมันถูกอยู่ร้อยสองร้อยเอง
อ๋อ
เงี้ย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 
ป้าขายโกงราคานี่หว่า
เออ โอ้ <chuckles>
พี่ไม่ไปทางดีๆอ้า รอหนูด้วยรอหนูด้วยพี่กังพี่กังพี่กังรอหนูด้วย
ว่าเราเราไปทางดีๆไหมพี่พาน้องวัวมาผจญภัยอ่ะ
พี่รอหนูก่อนดิ พี่
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ
เออ
ขวายาวๆขวายาวๆ
มองโลก
โอ้ย ขวายาวๆขวายาวๆ มันจะขึ้นไปยังไงวะทางเนี้ยอ๋อมันติดมันติด ไอ้นั่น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 มาร์คเตาแก๊สเท่าไหร่มาร์ค ถนนอยู่ไหนอะพี่ฟอง
หนูจะไม่รู้อยู่
สงสารวัวว่ะโถเอ้ย
นี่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 ถนนถนน
พาวัวมาผจญภัยได้แท้เลย มาแล้วมาแล้ว เนี่ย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 
อะไรวะเนี่ยพี่ หนูพิวอีกแล้ว
เคยเห็นวัวบินไหม กับหมูบินน่ะเคยเห็นเปล่า
ไม่ไหวแล้ว
ขวา
สงสารวัว <chuckles>
นี่ไงฮาร์ดแวร์ จอด เย้ เอาไอ้ม้าไปไหนแล้ววะ อุ้ยอย่าขายนะ buy นะ buy นะ
มาแล้วมาแล้ว
อย่าขายอย่าขายถังนะถังแพง เอ่อหม้อหกสิบหกบาท
เฮ้ย
เท่ากัน
เอ่อ เรา manual ก่อนเนาะอ่าอิเล็กทรอนิกส์เราเราอย่าเพิ่งเอา
อืม
พี่
manual
เท่ากันเลย
อะไรเท่ากัน
ไม่เท่า
เท่ากันเท่ากันแต่ว่ามันมีมันมีพวกเตาแก๊สเตาอะไรด้วยไงแถวเนี้ย
ราคา
อ๋อ ๆ ๆ ๆ เอาแบบ
ไหนอะ
อ่า
ซื้อทีเดียวใช่ไหม?
เตาแก๊สอ๋อ
เนี่ยเตาแก๊สเนี่ย เจ็ดร้อยแล้วนะ
คอม เอ๊อ
เออ
เจ็ดร้อยแล้วนะ
เฮ้ยเราเอาถังแก๊สแบบถังแก๊สเล็กก่อนดิถังแก๊สปิกนิกอะ
เนี่ย Compact Compact Cooker เนี่ย
ก็นั่นแหละก็ถังแก๊สเล็กอ่ะมันไม่ได้มีถังแก๊สใหญ่
เอาหยิบไปแล้วเหรอ?
เออ
ครบแล้วครบแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอ <laughs> ขายถังขายกระติกน้ำซื้อเลย
โอ๊ยที่นอนอันละ สิบห้า บาทเอง
สิบห้าบาทเอาไว้เติมน้ำมันเลยขอร้องละห้าสิบบาทที่เหลือน่ะ <laughs> ซื้อแล้วนะ ได้อะไรมาบ้าง ขนขึ้นรถขนขึ้นรถ ขนขึ้นรถขนขึ้นรถ
อ่า
ขับรถมาจอดหน่อยได้ไหม
เออ
ไม่ได้ปะต้องเอาลงก่อนไหม กล่องวางก่อนซ้อนกล่องได้ไหม ซ้อนกล่องได้ซ้อนกล่องได้ อ่า ซ้อนกล่องอีกทีได้ไหมเฮ้ยได้ได้ได้เอาติกวาง
อ่า
กระติกซ้อนไม่ได้
กติกวางพื้น
เอามาหนูสามารถถือไปได้หนึ่งอัน
วางพื้นได้ไหม
หนูสามารถถือไปได้หนึ่งอย่าง
อ่า อ่ามันมันได้แล้วจะคน
อ่ะ
มันได้แล้วเนี่ยเออไปไปเฮ้ยเหมือนรถขนของจริงๆว่ะรถไอ้มาร์คเนี่ยสมจริงจัดไปไปไป
ไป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 
สงสารหมู ขวางทำไมเนี่ยขวางทำไม
เออ
ขวางทำไม มันจะกวงตวงติงทุกเวลาไม่ได้
พี่รอหนูด้วยรอหนูด้วยรอ
เฮ้ยหมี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 
ไหนอ่ะ เออ
ไหนวะ
หนูหนูเองหนูเองหนูเอง หนู reload อยู่หนู reload อ้า
เป็นไรอ่ะ
เอ้ยยิงหนูทำไม
ไม่มีใครยิงพี่อยู่ในรถ โดนหมีกัดตายหรือเปล่า พี่ก็ขับรถกับพี่จูลี่เนี่ยเมื่อกี้
หนูได้ยินเสียงดังปั้งแล้วหนูก็ล้มเลย
พี่อยู่ในรถเนี่ย ถามพี่จูลี่ดูพี่ขับรถอยู่ หลังคารถพี่ก็วางได้นะ ไหนเนี่ยพอเราไม่ได้ตั้งใจหาเนี่ยมันหามันเจอง่ายมากเลย ทำไมรถมันช้าๆวะ
ผมเห็นรถพี่กระตุกโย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 กอยู่เนี่ย
เฮ้ย รถบั๊กปะเนี่ย ทำไมรถมันเต่าอ่ะ ทำไมรถมันเต่าอ่ะ รถมันพังเหรอ
น้ำมันหมดหรือเปล่า
ยังเหลือเนี่ย รถมันหนักหมูหรอวะ ทำไมรถพี่มันเต่าอ่ะ
หนูก็รู้สึกว่ามันช้าอ้าวทำไมมันไม่ไปอ่ะ
น้ำมันหมดเปล่า
ผมผมเห็นรถพี่มันเหมือนจะจมดินอ่ะ
เอา เอา อุ้ยหนักเอาไปได้เลยอ่ะ
พี่
กูรู้แล้วมันหนักอะไรกูรู้แล้วกูรู้แล้วมันหนักอะไร
รอด้วย
พี่ฟองว่างๆก็ลดบ้างนะหุ่นน่ะ
ไปไปเลย
พี่ฟองก็ยมทีเดียวรถกูจมเลย
อ
พี่ฟองต้องใดแล้วล่ะพี่ฟองหนักยันในเกมเลยเหรอเนี่ย
ืม อืม อืมไม่จริงนะ บ้าไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
ชนอะไรอ่ะ
มันอะไรอ่ะ
โอเค
หมูมันจะท้องอีกปะเนี่ย ทำไมรู้สึกมัน อ้วนตุ๊บจังเลยอ่ะ
อยากดูตอนลูกหมูกินนมนมนมแม่หมูอ่ะต้องเรา
อ๋ออันนี้ตัวผู้นี่หว่า
ต้องตอนกลางคืนไหม เหมือนแม่หมูมันนอนแล้วลูกมันไปกินนมอ่ะ
ไม่มีพี่
ไม่มีเหรอไหนลอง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 คืนนี้ลองดู กี่ทุ่มอ่ะหมูมันนอน
สามทุ่ม
เฮ้ยจริงจัง
แต่ตอนเนี้ยมันมาป้วนมาป้วนเปี้ยนตรงเล้าไก่หมดแล้วเนี่ย
ไล่มันออกไป
เดี๋ยวพอสักพอมันนอนอ่ะพอมันจะนอนอ่ะ
หมูยึดเล้าไก่หมูยึดเล้าไก่ หมูมันยึดเล้าไก่อ่ะ
อ่า เอาน้องหมูมา อ๋อหมูไปไหนอะเฮ้ยหมูหนีหมูหนี
มาเปิดประตูมาเปิดประตู มามามาปิดประตูปิดประตู
นี่มันตัวขนาดเท่าที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยน้องหมูเนี่ยจะเท่าแล้วดูดิ
อ่า
มันมีตัวเมียบ้างไหมที่คลอดออกมา
นี่ไงมัน
ไม่เห็นยังไม่รู้เลย
เฮ้ยตัวนี้ทำไมมันโตเร็วกว่าไอ้พวกนี้ยังไม่โตเลย เนี่ยพวกนี้มันได้กินนมแม่มันหรือเปล่า
มันดูยังไงว่าเป็นตัวเมีย
มีนม
ดูนม
ดูนมนมนมมันจะต้นๆหน่อย
เฮ้ยไปเอาไปเอาไม้มาพี่ก้องไปเอาไม้มา
ไม้มาไม้มาไม้มาช่วยกันสิช่วยกันสิเอาไม้มาเร็ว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  กัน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  กันไว้กันไว้ ไม้กี่อันน่ะ
เอ้ยมันมาอีกแล้ว
ไม้เจ็ดอัน
เออ
มัน <laughs>
เออ
เปิดประตูไอ้ไอ้บ้าไก่ออก
อะไรผมไม่ได้เปิด
ใส่ใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็เข้าไป
ใส่อะไรไม้หมดแล้วไม้หมดแล้ว
แล้วเราค่อยเปิดปิดประตูเอาเอาเหรอ
ตัดไม้มาตัดไม้มา เดี๋ยวมันก็กลับไปกินเดี๋ยวมันกลับไปกินนมนมแม่มันเหมือนเดิม
เฮ้ยยอมตัดแถวบ้าน
ไม้มาแล้วไม้มาแล้วไม้มาแล้ว เงา มองหน้าไหม มองหน้าไหมฮะ
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำฮะ
บ้านเราใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะ ใกล้แล้วใกล้เป็นรูปเป็นร่างเป็นเรื่อง วายใส่ไม่ทันวาย
หนูยังไม่ได้กดใส่เลยหนูเสียสละ
เสียสละด้วย
แม่บอกว่าต้องเสียสละให้คนแก่บ้าง
แก่แล้วไม่รักเหรอครับ
เหลือแผ่นหนึ่ง ต้องต้อนมันกลับไปก่อนต้องต้อนมันกลับไปก่อน
ตอนมันกลับมาตอนมันกลับมาแล้วตอนมันกลับมาแล้ว
โอ้ยไก่จิกไก่จิกโอ้ยไก่จิกโอ้ยไก่จิก
จิกพิจุลี ไก่จิกพิจุลี
อ๋อหมูมันนอนนี่หว่าอ้าว
หมูตาย
มันนอนแล้วอ่ะ
นอน
อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็โตเดี๋ยวค่อยล่างมันล่างมันเข้าแล้วกันไปไปนอนไปนอนก่อน
อะ
ปิดไปเลยปิดไปเลยเดี๋ยวมันโต
นอนน่าเอ็นดูจังเลยอ่ะ
อ๋อประตูนี่หว่า
ใช่น่าเอ็นดูมากน่ายิงมากเลยหมูเนี่ย อุ้ยมันมันนอนใกล้ไฟนะเนี่ยหมูเนี่ยดูดิ เนี่ยมันนอนมันจะชอบนอนใกล้ไฟ
โอ้นมใหญ่มากดูดินมตุปองมากอ่ะ
นม นมมัน
เราอะไปนอน
เราไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำเวรทำกรรมเอ้ยทำงงทำงาน ทำไมเราไม่ซื้อมาสิบห้าบาทไว้ฟังเราจะได้นอนในบ้านกันสักที
พี่บอกว่าเก็บไว้เติมน้ำมัน
ก็บอกแล้วนะเออบอกแล้วนะ
แต่มันมันก็ไม่มีจริงๆอะ <laughs> ตั้งเติมน้ำมันนะ เนี่ยคันขาวเนี่ยก็จะหมดแล้วเนี่ยจุลี่
ว่า
ของลงจากรถอันนี้อันนี้เอาไว้ไหนเนี่ยเอกล่องเนี่ย โรงงานเราตั้งไว้ไหนโรงงานเรา
เฮ้ยอาหารหมูหมดนี่หว่า
บ้านในบ้านในบ้าน
ไปในบ้านก่อน อ่า วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเตาแก๊สอ่ะเตาแก๊สอ่ะ อันไหนคือเตาแก๊สอ่ะ
นี่นี่อยู่ที่มือ
อุ้ยน่ารักจังอ่ะ
เอาไว้ในบ้านใช่ไหม
ใช่ รีดนมวัวด้วยนะรีดนมวัวด้วย
พี่จูนพี่จูนอยากรีดนมไม่ใช่หรอ
มันรีดได้เลยเหรอ
รีดได้เลย
ได้
โอเค
เช้าเย็นเช้าเย็น
เช้ากับเย็นนะพี่จูลี่ ไหนไปดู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 
เฮ้ย
เช้าเย็นเช้าเย็นมันเป็นมันฟินมากเลยการรีดนมวัวเนี่ย
ดึงไม่จูนดึงเออ
เออเออ
เออ
เออเออซ้ายขวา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 แบบเร็วซ้ายขวาแบบเร็วซ้ายขวาแบบเร็วซ้ายขวาดึงเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เสร็จแล้ว
หมดแล้ว
เออมันร้องโอ๊กยัง
อ๋อล็อกแล้วล็อกแล้ว
มันร้องโอ๊กก็แสดงว่า
แล้วไอ้ลูกหมูตัวข้างในจะเอามันยังไงอ่ะ
ไม่ไหน
มันกดจับได้ยัง
ไม่ได้
ยัง
เอามันยังไม่โตเหรอ
ใช่
ต้องรอมันโตก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวัวจะไปไหนเฮ้ย
มันเป็นอะไรกับข้อไก่ไว้พวกเนี้ย มันอยากจะไปข้อไก่อย่างเดียวเลย เดี๋ยวรอมันได้อีกคืนหนึ่งน่าจะโตแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยบางตัวมันจับได้แล้วปะ เนี่ยพวกนี้มันจับได้แล้วเนี่ยหมูตัวเนี้ยขี้หมูเต็มเลยขี้หมูเต็มเลย
เฮ้ยวัวพยศอ่ะ
วัวพยศได้เหรอ
มันไม่ให้จับเอ้ยมันให้จับแล้วมันก็สะบัดเชือกหนี
อ๋อพยศที่แบบว่ามันอยู่ในร่างกายคนเรานะเวลากินของดิบๆ
นั่นประยุทธ์
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม